สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้ JavaScript เลือกค่าที่มีค่ามากที่สุดนะครับ จาก Text Box ที่เรา ได้กำหนดไว้นะครับ สำหรับแนวคิดนะครับ ก็คือเมื่อเรามี Text Box อยู่ทั้งหมดนะครับ เป็นกลุ่มเดียวกันที่เราอยากจะหา ค่านะครับว่ากลุ่มข้อมูลในกลุ่มนี้ รายการไหนที่มีค่ามากที่สุดนะครับ วิธีการก็คือใช้ jQuery Selector นะครับกำหนด เรียกจากคลาสนะครับ ซึ่งแต่ละตัวนี้ผมได้กำหนดคลาสให้เหมือนกันคือ score นะครับ ทุกตัวเลยนะครับจะมีคลาสชื่อว่า score เพื่อเป็นการจัดกลุ่มนะครับ เมื่อเราเรียก ใช้ selector class นะครับก็ จะทำให้ สามารถนะครับ ค้นหาข้อมูลจาก text box ทุกตัวที่อยู่ในคลาสเดียวกันได้นะครับ ผมได้สร้างฟังก์ชันไว้อยู่ 3 ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งวิธีแรกจะเป็น ฟังก์ชันพื้นฐานมากเลยนะครับ ก็คือการวนลูป การวนลูปก็คือนำ คลาสของ text box นะครับในกลุ่มที่เราต้องการ ทั้งหมดนี้จะเป็นคลาส score นะครับ ก็ใช้ selector จุด score นะครับ ใช้ each function นะครับ ก็ดึงข้อมูลทั้งหมด ที่อยู่ในคลาสนี้ออกมานะครับ ก็เปรียบเทียบกันทีละตัวนะครับ ว่าตัวไหนมากกว่ากัน ถ้ามีค่ามากเราก็เก็บไว้เป็น max value นะครับ สำหรับวิธีที่ 2 วิธีที่ 2 นั้นจะเป็นการวนลูปและเก็บค่าเข้าไปใน array นะครับ ก็ใช้ฟังก์ชัน push array นะครับ push เข้าไปในตัวแปร array จากนั้นก็ใช้ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ หาค่ามากที่สุดจาก array ฟังก์ชันนี้ก็จะสั้นขึ้นมาหน่อยนะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องตรวจสอบค่าเองนะครับ ส่วน ฟังก์ชันที่ 3 นะครับ ฟังก์ชันที่ 3 จะเป็นฟังก์ชันที่ คืนค่า จากฟังก์ชัน map นะครับของ jQuery เมื่อใช้ฟังก์ชัน map นะครับ ก็จะมีการ return ค่า ของ score ทุกตัวนะครับ มาเก็บไว้เป็น array แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ เพื่อหาค่าของ array ออกมา ลองเปลี่ยนค่าในนี้ดูก็ได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยน ได้เรื่อยๆนะครับ ทุกฟังก์ชันทำงานได้นะครับ แล้วก็ส่วนจะรองรับกับเบราว์เซอร์ตัวไหนหรือเปล่า ตรงนี้ต้องลองไปทดสอบกันเองนะครับ แต่สำหรับ jQuery ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำมารองรับเบราว์เซอร์ ทุกตัวนะครับ มาดูแนวคิดของฟังก์ชันที่1นะครับ ที่เป็นพื้นฐานที่สุดนะครับ ฟังก์ชันนี้ เราจะมาลองดูทีละขั้นตอนนะครับ ว่ามีการเปรียบเทียบและเก็บค่าเข้าไปในตัวแปร max value ยังไงนะครับ สเต็ปแรก ผมจะกำหนดค่าให้สูงๆก่อนนะครับ ตรวจคำตอบนะครับเป็น 56 นะครับ <coughs> สเต็ปที่1นะครับก็คือรับค่า 10 เข้ามานะครับ ก็คือ score input ตัวแรกนะครับที่ใช้คลาสว่า score ก็คือ 10 นะครับ ก็นำ 10 มาเทียบกับ max นะครับที่เรา ยังไม่ได้ประกาศค่าก็จะเป็น 0 นะครับ 10 max เป็น 0 หรือ max น้อยกว่า นะครับก็จะเก็บค่า value แต่ value <coughs> max ตรงนี้เป็น 0 นะครับ ก็เก็บค่า value ไปเลยเป็น 10 นะครับ ลูปต่อไปนะครับก็จะขึ้นมาตัวที่ 2 นำค่านะครับที่ได้มาตรวจสอบนะครับ ก็คือ max value น้อยกว่า value ปัจจุบันหรือเปล่านะครับ ก็ปัจจุบัน 23 max แค่ 10 นะครับ เก็บค่าใหม่ครับ max เท่ากับ 23 ลูปต่อไปครับก็เป็นส่งค่า 20 นะครับ เทียบกับ max เดิม 23 ค่า max value ก็ยังเป็น 23 นะครับ ถึงลูปที่ 4 นะครับ รับค่ามาเป็น 56 นะครับ max เดิม 23 ก็จะได้ max value ใหม่เป็น 56 นะ ลูปต่อไปนะครับ ค่า 19 max 56 max value เหมือนเดิมนะครับ ส่งค่ามา 8 นะครับ max เก่าเป็น 56 ก็ ยังคง max เดิมที่ 56 นะครับ เราเปลี่ยนสุดท้ายเป็น 100 นะครับ ตรวจสอบ ค่าที่เข้าใหม่เป็น 100 max value เท่ากับ 56 นะครับ เก็บ max ใหม่เป็น 100 ตรวจคำตอบดูนะครับ สำหรับฟังก์ชันนี้ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ อาจจะมี การเขียนที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ซึ่งซอร์สโค้ดทั้งหมดผมได้ แปะลิงก์ไว้ ที่ท้ายวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ